สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนเลยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอ่า ความจั่งใดล่ะ ความประทับใจดีกว่าเนาะ ความ ความสุขสำหรับผู้ให้ แล้วก็ความสุขสำหรับคนที่ถูกให้ดีกว่าเนาะ คือก็ได้เกริ่นไปแล้วว่ามื้อนี้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้มอบชุดให้ ชุดเจ้าของส่งต่อให้กับอี อีหลา อ่า ธิดา ธิดาดินเนาะ ธิดาลาว บรรยากาศ เบิ่งแล้วมันอบอุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้า
อุ๋งอิ๋งดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
ดีใจส่ำไหน
ดีใจซัมดีใจมากๆค่ะ
เขาอยากพ้ออยากเห็นแรงครับ มีพี่แอนอรดี มีพี่อ๊ะอาย มีพี่อุ๋งอิ๋ง ทั้งพี่แอนทั้งพี่อ๊ะอายได้เห็นแล้วบัดนี้อยากเห็นแรงพี่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดจั่งใดสิได้เห็นพ่อก็ว่าโอ้ยพ่อสิมีบุญพาเจ้าไปพ้อบ่น้อลูกเอ้ย อืมพี่อุ๋งอิ๋งงานก็หลาย เวลากินเวลานอนก็แทบสิบ่มี
คันว่างานกฐินเฮาเฮาเอาน้องมาร้องได้ตั่วเนาะเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพ
ได้บ่
แม่นบ่
ได้ค่ะ
บ่ฮู้แล้วต้องถามต้องถามกัน
แต่ว่าน้องว่างบ่
ว่างเสมอเหรอครับ
<laughs> น้องว่างไหมจองตัวเลย แม่เจ้าภาพจองตัวเลยนี่
เพราะว่าส่วนมากเราเป็นเจ้าภาพก็สามารถเอามาแจมได้เดะ
ได้ค่ะได้
มาบออยากมาบอ
มาบ่
อยากมาอยู่
อยากมา
อุ้ย
มาเด้อลูกเด้อ ขึ้นวันที่
ตามเพิ่น พ่อเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็อยากเห็นเอื้อย พ่อเพิ่นก็พามา เพิ่นเขินเอื้อย เพิ่นบ่เว้าเดะตอนแรก ตอนแรกบ่กล้าเว้า ถามก็บ่ปาก เพิ่นสิมาเว้าช่วงหลังหลังเพิ่นเพิ่นสิกลับบ้าน เออ จั่งเว้า ร้องเพลงกับเอื้อยก็มีผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มก็ไปเบิ่งช่อง อ่า เกาะติดอุ๋งอิ๋งของครูหมอนอิงเด้อพี่น้อง อันนั้นช่องเต็มเพิ่น แล้วก็แม่หน่อยนี่เป็น เอฟ ซี นำพร้อม แม่หน่อยก็เป็น เอฟ ซี อีหลาพร้อม แล้วก็สิมี อ่า คลิปพ่อกรรชัยเพิ่น เพิ่นโทรมาพอดี หรืออีหลาอุ๋งอิ๋งโทรไปก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้เว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง
ตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตา
คือบ่บ่คิดว่าสิ
น้องแว่น
มีโอกาสจั่งซี้
ธิดาเรา พ่อเป็น เอฟ ซี เธอนะ
นะ
เอฟ ซี เธอนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายถ่ายรูปคู่กันนะลูกเดี๋ยวพ่อจะแคปโพสต์ อ่าหนึ่งสองหนึ่งสอง พ่อเป็น เอฟ ซี ธิดาลาวอยู่
เอาพอกันใช้
สู้ๆนะลูกเดี๋ยวเธอก็ดัง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเธอก็ดัง
โอ้เป็นอวยพรที่ดีมากเลย
ที่ที่ให้กำลังใจเพราะอะไรรู้ตน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเธอก็ดัง คิดดีทำดีนะลูก คิดดีทำดี นึกถึงวันที่เราไม่มีอะไร
เป็นคำอวยพรที่ดีมาก
พอมีอะไรแล้วก็อย่าลืมคนที่มีพระคุณนะ อย่าลืมพ่อปูนะ
ค่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ดัง
ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้า เอาปัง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 มีโอกาสมาเล่น มาเล่น พามาเล่นหน่อยนะ
พูด
โอเคนะ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายคลิปให้
โอเคค่ะ
โอเค ไม่หน่อย ไม่หน่อย
จ้าดีค่ะ
สามหากับเจ็ดหาเท่านั้น
ว้า
ไปจ้า
แม่หน่อยได้ลูกสาวคนหนึ่งแล้ว
สาวเพิ่ม
อย่าอย่าเปล่า
มาให้แม่หน่อยหยอกดูๆเนี่ยเด้อแม่หน่อยขึ้นฮอด
ให้แม่แม่นไปหาแม่หน่อยเด้อวันที่ยี่สิบเด้อ
ค่ะ
ไปเล่นน้ำแม่หน่อยก็ได้
เห็นภาพแล้วก็
ปลอดภัย
ดีใจนำอีหล่าเนาะ อีหล่าน้อย เสียงนางก็ดีเดะ เสียงนางอะดี แต่ยังเป็นเด็กน้อยก็เป็นเด็กน้อยเลยแหละ เด็กน้อยเลย น่ารัก ดีใจหลาย เอื้อยได้ ได้เอื้อยก็ให้ของบักหลายมื้อนี้ เอื้อยให้ของไปเทิงบักหลาย เทิงตุ๊กตา เทิงกระเป๋า เทิงชุด เพิ่นก็ เพิ่นก็สิดีใจบักคักพู้นล่ะ เห็นเรา ผู้เราเห็นเราก็เออ อุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนที่แบบว่า อีหล่ามองได้เลยว่าอีหล่าเอ็นดูนะ เอ็นดูน้องมากเลย แม่หน่อยก็เป็น เอฟ ซี แม่หน่อย ดีบ่ดีเห็น เห็นแม่หน่อยเพิ่นเกริ่นเกริ่นอยู่เดะว่าวันที่สามสิบ อ่า ที่งานที่บ้านอีหล่าน่ะ อาจจะเชิญขึ้นมา ขึ้นมา มาก็ได้ อุ๋งอิ๋งแฮ่งบอกว่าให้ไปหัดรำไว้เด้อก่อนนี้เพิ่นว่า แล้วก็ให้ไปหาเอื้อยเด้อวันที่ยี่สิบเปิดวงเพิ่นน่ะ เพิ่นรับปากว่าสิไปหาเอื้อยไปจับมือ ไอ้ มือเอื้อยเพิ่นว่า อยู่ อ่า มื้อเปิดวง เบิ่งแม่หน่อยก็เป็น เอฟ ซี เบิ่งแม่หน่อยก็ดูท่าทางแม่หน่อยเอ็นดูได้ ได้ลูกสาวอีกคนหนึ่งแล้ว อุ๋งอิ๋งบอกว่าแม่หน่อยมีลูกสาวอีกคนหนึ่งแล้ว แม่หน่อยเลาก็เอ็นดูเลาก็น่ารัก คือแบบว่าแบบ ไอ้ บ่อยากที่ทักไปก็บ่แบบย้าน ย้านรังเกียจชุดว่าจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะว่าชุดเก่าแล้ว แต่ว่าพอเพิ่นผู้เพิ่นมาน่ะ โอ๊ย เจ้ารู้บ่มันมีคุณค่าหลาย คนที่สิให้ชุดคนคนหนึ่งไปเนี่ย คนที่ของที่เรารักให้คนคนหนึ่งน่ะ มันแสดงว่าเราน่ะแบบนี่แล้วจั่งซี้นะ แต่ก็ ก็คือว่าแหล้วพี่น้องลางคนก็แบบว่า มันคิดบ่คือกันเนาะ อย่าง อย่างเราผู้ให้น่ะเราก็อยากให้อยู่ แต่ว่าย้านผู้รับก็สิว่าเอาของเก่ามาให้ คือจั่งแม่น้อยเพิ่นว่า แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีที่แบบว่า เอ่อ ส่งมอบให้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 น้องบ่ได้ไปใช้ในในการทำมาหากินเนาะมีแต่ชุดงามๆที่อีหล่าให้ไป น้องก็มักหลายถูกใจหลายได้ใส่เสื้อเอื้อยใส่ให้เลยเสื้อไอ้รัตนาภรณ์แบรนด์เนาะใส่เลย ได้กระเป๋าก็สะพายเลย แบบเห็นความใสซื่อความน่ารักของเด็กน้อยเนาะก็คือเด็กน้อยนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าแม่น้อยน่ะท่าทางแม่น้อยจะเอ็นดูนางอีหลีนางเพราะจนอุ๋งอิ๋งว่าแม่น้อยมีลูกเพิ่มแล้วเพิ่นว่าน่ารักนางก็น่ารักยังเป็นเด็กน้อยเนาะพูดถึงเนาะกำลังเรียกพ่อกรรชัยก็ให้พรพ่อกรรชัยก็เป็น เอฟ ซี เอา พ่อกรรชัยก็ได้จนพ่อกรรชัยบอกพ่อก็เป็น เอฟ ซี อยู่เด้อเพิ่นว่าให้อีหล่าปังๆเด้อก็ขอให้อีหล่าตั้งใจเอาเบิ่งเอื้อยเป็นตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปังดอกเดี๋ยวถึงเวลาวันเวลาเดี๋ยวก็ปังแต่ว่าน้องอะเสียงดีอีหลีเนาะพี่น้องว่าบ่เห็นเฮาพวกเราเห็นแล้วเราแบบพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นมีความรู้สึกจั่งใดเม้นเม้นมาบอกกันแหน่ค่ะพี่น้องเม้นมาบอกกันแหน่ว่ามีความรู้สึกแล้วเป็นจั่งใดแบบ คนเราเห็นเป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรมีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้ที่ได้รับเนาะจากบรรยากาศที่เบิ่งแล้วแบบอบอุ่นแรงเบิ่งคลิปของพี่เอ่อคุณครูหมอนอิงเนาะมื้อนี้ อี พี หนึ่ง อี พี สองเพิ่นลงไว้ อี พี สองละแบบคนที่เราเห็นเนาะเราเบิ่งแบบสังเกตเบิ่งแบบแววตาอีหล่าก็แบบเฮ็ดนำน้องแหมแบบเอ็นดูน้องจั่งซี้นะน้องเพิ่นก็เขินเอื้อยตอนแรกบ่กล้าเว้าเว้าเว้าน้อยน้อยเว้าน้อยน้อยหนึ่งบ่กล้าเว้าบัดมื้อตอนสิกลับเพิ่นจั่งเริ่มค่อยค่อยค่อยสิเว้าจั่งซี้นะก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเด็กน้อยมันก็อยากอายอยากหยังบ่ทันได้ลึงได้แก่นแม่น้อยว่าถ้ามื้อใดไปวันที่ยี่สิบไปก็เข้าหาแม่นุ่ยหลังเวทีเลยเพิ่นว่าครูหมอนอิงแซวว่าถ้าไปเนี่ยแม่น้อยสิเขินเด้เพราะแม่น้อยเลาเป็น เอฟ ซี อยู่เบิ่งท่าทางแม่น้อยก็สิเอ็นดูอีหล่าแรงอยู่ดอกเนาะอีหล่าก็เบิ่งเอื้อยเป็นตัวอย่างก็ขอให้อีหล่าปังๆคือเอื้อยเด้อซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเห็นบรรยากาศจั่งซี้มันมีความสุขแหมคนคนที่เราเป็น เอฟ ซี เราคนที่เราเบิ่งเออชื่นชมว่าอีหล่าเป็นคนแบบจั่งใดแล้วแฮ่งมาเห็นแบบนี้ส่งต่อสิ่งดีดีให้แบบเราแฮ่งแบบโอ้ยแฮ่งยิ้มแฮ่งแบบเป็นพลังบวกให้เราขึ้นไปอีกว่าเออจั่งซี้แหมมันเป็นอิหยังที่ดีมากมากเลยที่ที่เห็นคลิปแบบนี้จั่งซี้มื้อนี้จั่งซี้นะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้เด้อไผบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเอาคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ